สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็ได้ปลูกดอกไม้ไว้ที่ ที่พักนะ นี่ดอกไม้นี่ก็หนักประมาณลูกหนึ่งก็ ใหญ่ก็ครึ่งโลนะครับ ใหญ่ก็ครึ่งโลก็มีนะครับ บางทีก็สองดอกในประมาณเกือบโลกว่า นะครับสวยงามมากครับเนี่ย อะไรที่แบบเหมือนเราไปเที่ยว เที่ยวต่างจังหวัด ไปเชียงใหม่ เขาใหญ่อะไรต่างๆเราเห็นดอกไม้สวยๆแล้วก็ยกมาไว้บ้าน นะครับตื่นเช้ามาจะได้เห็นดอกไม้อยู่หน้าบ้าน ผีเสื้อบินว่อนใกล้ๆนะครับ นะครับ ดอกไม้ผีเสื้อ ตอนแรกลุงดำปลูกนี่นะ ผีเสื้อไม่บินมาเลย แต่เช้าๆนี่ผีเสื้อมาเป็นร้อยนะครับไม่รู้มาจากไหน นะครับ ไม่ว่าจะดอกดาวกระจายเนี่ยสี เหลืองอ่อนสีเหลืองเข้มเนี่ยแล้วมันจะมีสีแดงสีอะไรเยอะแยะเลยนะ แต่ลุงดำได้มาแค่นี้ ทำอะไรที่เรามีความสุขเก็บดอกไม้ต่างๆมาปลูกไว้หน้าบ้าน ตื่นเช้ามาเราก็เห็นเลย นะครับหน้าบ้านหรือที่พักที่ทำงาน นะครับ ถ้าไม่มีปลูกที่ไหนก็ปลูกที่ กระท่อมนาก็ได้นะครับนี่ ดอกสวยดูผีเสื้อบินเห็นไหม ใกล้ๆยังไม่บินเลยนะครับ ห่างจากลุงดำประมาณสักสองนิ้วไม่บิน เพราะมันชินกับเราละ ครับนี่ ตุ๊กตาหรืออะไรสวยๆบัวอะไรสวยๆ จัดเลยครับ ผีเสื้อบินโบยนะครับ นี่ตัวนี้ใกล้ๆ บินไปแล้วนะครับ อะไรที่เรามีความสุข อะไรที่เรามีความสุขหามาเถอะครับ หามาใส่ตัวเรานะครับ หามาใส่ตัวเราอยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ย มีความสุขหามาอยู่ใกล้ๆตัวเรา บางคน ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่หมดเงินเยอะแยะนะครับ ก็ไปดูดอกไม้แบบลุงดำดูเนี่ยเอามาปลูกไว้ แต่เขาปลูกหลังลุงดำปลูกแค่นี้ นะครับแต่คนอื่นเขาปลูกเป็นไร่ๆสองสามไร่ แล้วก็จัดสวนเป็นงานสองสามงาน นี่ลุงดำปลูกดอกไม้ พร้อมนี่นี่เลยนี่ มะระขี้นก นะครับได้ทั้งดอกไม้มะระขี้นกด้วย มะระขี้นกนี่สมมุติว่า เราไม่สบายหรือเป็นอะไรพวกความดันต่างๆมะระขี้นกมันเป็นระบบ ที่ลักษณะว่า ถ้าเรามันไม่ออกลูกปั๊บเราก็เอา ยอดไปผัดกินก็ได้ไปต้ม นะครับไปต้มผัดยายาผัดเลยเอาไปต้มดีกว่า ต้มกินนะครับต้มกินกินน้ำมัน แล้วกินเขาเรียกใบมันก็ได้นะครับมันก็มีประโยชน์ ดอกไม้ที่เราให้เห็นเนี่ยนะครับ มันก็สวยงามบางทีเราต้องไปเที่ยวเชียงใหม่เที่ยวอะไร แล้วก็มาดูเนี่ยเนี่ย ดอกนี้กำลังจะบานลังหุบเลย สีสวยพอแดดประมาณเนี่ย เขาเริ่มจะ หุบนะครับนี่ แต่ตัวเขาก็สวยนะครับนี่ หุบเริ่มบานหุบเริ่มบาน นะครับเนี่ย โดนแดดแล้วก็บานสีหลากสี อันนี้เขาเรียกว่าทานตะวัน เรียกดาวล้อมเดือนนะ ดาวจะเล็กๆเต็มนะ นะครับนี่สังเกตดาวจะเล็กๆเต็มต้นอย่างเงี้ย นะ เดือนจะมีตัวดอกใหญ่อยู่ตรงกลาง นะครับมันมี แล้วก็มีทานตะวันเขาเรียกว่า ทานตะวันที่เหมือนเขาเรียกว่าทานตะวันดอกเดียวดอกใหญ่นี่ตัวนี้จะสวยงามแต่ดอกใหญ่มากเข้าจานกินข้าว ลุงดำก็ ปลูกไว้ตรงที่ที่พักนะ ความสวยงามนะครับความสวยงาม ทำอะไรเอาไว้เราก็ทำไปเถอะความสบายใจเรา อย่าให้รอเวลานู่นเวลานี้ นะครับรอเวลามันไม่ดี ทำเลยนะครับ ทำเลยในดอกมันก็สวย เห็นไหมใครว่าดอกไม่สวย เห็นไหมดอกก็สวยนะ ดอกแต่ดอกเขามีเอกลักษณ์ของเขาเองนะ นี่เห็นไหมบานมีดอกสวย แล้วมาดูดอกตรงนี้ ตรงนี้ก็บานบานอย่างนี้แดดยังส่อง นะครับอันนี้คือเพาะใหม่ เพาะใหม่ฝั่งนี้ก็ เพาะใหม่ฝั่งนี้นะครับนี่ เพาะดอกใหม่เพื่อจะเอาขยายสายพันธุ์ให้มันดีขึ้น แล้วก็จัดเป็นหมวดหมู่นุ่งกับเพาะใหม่นะครับ หญ้างอกบ้างอะไรบ้างก็ปนๆกันไป สีสวยคือเราเองอะ ทำใจให้สบายแล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ย ปลูกไว้ที่บ้านปลูกไว้ที่พักไว้ที่ทำงาน นะครับ มันก็มีความสุขใจนะสุขใจสุขพอสุขใจมันก็ไปสุขกาย นี่ลุงดำก็อันนี้ก็ ปลูกเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้รดน้ำนะครับนี่ เดี๋ยวก็เอารดน้ำเขาหน่อย สวยงามข้างมันก็จะปลูกปลูก บวบน้ำเต้า นะครับ ฟักแฟงอะไรเงี้ย นะครับ นี่ก็เป็นความสุขใจอย่างนึง เราอยากได้อะไรดอกไม้อะไรเราก็ปลูก บางคนต้องไปวิ่งหาโอ้ไปเที่ยวที่นู่นเจอไปเที่ยวที่นั่นเลย ถ่ายรูปกับดอกไม้มีความทรงจำ ทำไมไม่เอาดอกไม้มาไว้ที่หน้าบ้านเรา ตื่นเช้าก็เห็น ใช่ไหม ตื่นเช้าเห็น ใช่ไหมล่ะ แต่ที่มาอยู่นู่นบางที มันก็มีความสุขเหมือนกันถ้าเรามี มีพื้นที่น้อยเราก็เอากระถางแบบนี้ไปตั้งกันนะ ใช่ไหมมีพื้นที่เยอะเราก็ปลูกเป็นไร่นะ ถ้าพื้นที่น้อยก็ปลูก แต่ลุงดำก็ทำข้างบวบข้าง น้ำเต้าอยู่นะปลูกไปทำไป นะครับแล้วก็มีดอกไม้อยู่ ปลูกแก้วมังกรด้วยนะกะเพรา กะเพราโหระพา เขือพวง ไอ้นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ช่อม่วงม่วงคามเออใช่ใช่ ต้นกล้วยก็ปลูกนะครับเนี่ยมีน้ำแหล่งนี้ช่วย นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำสวัสดีครับ